สวัสดีค่ะ พบกับเซลล์ผึ้งจากเต็นท์ปฏิพัทธ์ออโต้นะคะ ลูกค้าวันนี้ผึ้งจะมารีวิวรถคันนี้เลยค่ะ โตโยต้า วิช นะคะ สองจุดศูนย์ Q ค่ะ ตัวนี้นะคะลูกค้า ราคาอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็นรถปี ศูนย์ห้า ค่ะลูกค้า นี่ เอ่อ เป็นเจ็ดที่นั่งขนาดเล็กๆนะคะ ย่อมๆ สำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ผึ้งทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผึ้งด้วยนะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปชมรอบตัวรถกันนะคะ ว่าจะสวยขนาดไหนนะคะ ลูกค้า นี่เลยสภาพเดิมๆสีเดิมจากโรงงานเลยนะคะ มีไฟตัดหมอกนะคะ ลูกค้า นี่ อันนี้จะเป็นสีขาวมุกนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามมากนะคะ นี่ สีเดิมจากโรงงานนะคะ ลูกค้า นี่ เห็นไหมคะ รอบตัวรถของเราเลย สภาพใหม่ รถเรานะคะ ไม่มีน้ำท่วม ไม่มีไฟไหม้ ไม่มีชนหนักแน่นอนนะคะ ลูกค้า นะคะ โลโก้จากศูนย์เลยนะคะ ลูกค้า นี่ สนใจทักมาติดต่อสอบถามคุยรายละเอียดกับเราก่อนได้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในตัวรถกันค่ะ นี่ ระบบไฟฟ้านะคะ ลูกค้ากระจกระบบไฟฟ้าเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ นี่ ภายในใหม่มากนะคะ ตัวนี้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ลูกค้า นี่เราสาดให้ดู อย่างนี้เลยเห็นไหมคะ นั่งสบายๆเลยค่ะ ที่กว้างขวางมากนะคะ ลูกค้า นี่ เห็นไหมคะ นี่ ถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจ หรืออยากสอบถามรายละเอียดนะคะ เข้ามาคุยกับเราก่อนได้นะคะ ลูกค้า นี่ เข้ามาสอบถาม คุยรายละเอียด คุยข้อมูลกันก่อนได้นะคะ เห็นไหมคะ ลูกค้า อ่า นั่งสบายๆค่ะ ถ้าท่านไหนสนใจนะคะ อย่าลืมนะคะ ปฏิพัทธ์ออโต้นะคะ อยู่มีนบุรีคูขวานะคะ เส้นหนองจอกนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ